สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex นะครับตอนนี้คุณก็อยู่ผมมาวินนะครับไม่ได้มารถเมย์นะคลิปนี้นะครับก็ขอมาพูดถึงหน่อยละกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่ว่าจะเล่นมัมลุกนะครับหรือว่าเล่นอาชีพอื่นๆนะครับก็สามารถนำเนื้อหาจากคลิปนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องแบบว่าแค่มัมลุกนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับผมจะมาอ้างข้อมูลให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับว่าเวลยังไงจุดไหนอะไรยังไงบ้างนะครับให้มันคุ้มค่าที่สุดกับการที่เราจะกด buff เนาะคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Ghost Soul M มันมี buff ให้กดเยอะนะครับทีเนี้ย buff แต่ละ buff อ่ะบาง buff มันก็หาง่ายนะครับบาง buff มันก็หายากบาง buff นี่คือต้องรอแค่เกมแจกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บาง buff ก็ต้องเสียตังค์อีกนะครับคุณผู้ชมเนาะฉะนั้นการที่อาจจะเป็นคำว่าเราหรือผมก็ได้นะครับที่จะกด buff สักครั้งหนึ่งหรือว่าจะกด full buff สักครั้งหนึ่งผมก็อยากจะรู้ซะเหลือเกินนะครับว่ากดตรงไหนมันจะคุ้มที่สุดนะครับฉะนั้นคลิปนี้คือตัดมาจากใน stream เนาะก็คืออ่าถ้าใครอยากดูเต็มๆนะครับไปดู stream ของวันที่ยี่สิบเจ็ดเข้าคืนที่สิบแปดได้นะครับตรงนี้ผมไปลองไว้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่าทีเนี้ยคลิปนี้นะครับผมจะมากางข้อมูลให้ดูว่าสุดท้ายแล้วผม test ได้ที่ไหนนะครับในเลเวลช่วง แปดสิบสอง นะครับคุณผู้ชมตอนที่ตัวละครเราอยู่ แปดสิบสอง นะครับแล้วมันได้คุ้มที่สุดนะครับจุดที่คุ้มที่สุดตรงนี้อาจจะต้องแลกมากับความเสี่ยงอยู่อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับจะมีอะไรยังไงบ้างไปดูกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอร์ดนะครับวันนี้ขอเสนอ UgPhone นะฮะแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบ cloud นั่นเองนะครับผมหรือว่าเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งถึงแม้ว่าจะปิดไปแล้วเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับใครสนใจจะดาวน์โหลด
ตัว
UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ฝน อย่าลืมกรอก
รหัสผมด้วยนะครับรับไปเลย สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรครับผมใครที่เล่น Ghost Soul M นะครับเติมเกมง่ายสุดๆที่ Pay to Win Top Up นะครับแค่ใส่
แค่
ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครสามารถเลือกแพ็กเกจได้เลยนะเติมไวปลอดภัยสุดๆ
ก็สามารถ
อย่าลืมใส่โค้ดช่องผมด้วยนะครับ หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เพื่อนๆ คนไหนอยากเล่นเกมมือถือบน พี ซี แนะนำ LDPlayer เลยครับพาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Ghost Soul M หรือเกมอื่นๆ ก็เล่นลื่นไม่มีสะดุดเปิดหลายจอทำปุ่ม macro ก็สบายๆเลยนะครับใครสนใจโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าที่ผมลองแล้วก็ผม test มานะครับมันอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันหมดนะครับคุณผู้ชมก็คือนะครับ damage ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี นะครับตอนที่ผม test เนี่ยเปอร์เซ็นต์ผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมีหลังๆนะครับที่มันจะไม่ได้เป็น หนึ่งพั สองร้อยสี่สิบสอง นะครับแต่ว่าช่วงแรกนี่นะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง เท่ากันหมดเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะแล้วแบบแรกที่ผมเปิดมาให้ดูนะครับคุณผู้ชมอ่าเรื่องทองที่ได้อันนี้เราข้ามไปนะครับผมจะขอไม่พูดถึงนะครับคุณผู้ชม map แรกที่ได้นะครับนี่นะครับเขตแดนคาม่านะครับคุณผู้ชมคาม่าอ่านะครับผมเล่นตัวละครผมเป็นเอ่อปอกแขนนะครับมัมลุกปอกแขนนะคุณผู้ชมอ่า damage อย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะสามนาทีนะครับผมได้ที่อ่า ศูนย์จุดแปดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้จะได้สูงสุดเท่าที่ผม test มาแล้วนะครับคุณผู้ชมอันต่อไปนะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็น ห้องลืมเรือนที่สิบนะครับแล้วก็ตรงนี้จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมอ่าซึ่งเงื่อนไขในการทำตรงนี้นะครับที่มัน boost มาถึงประมาณนี้นะครับนั่นก็คือลืมเรือนสิบก็คือแบบนี้เนาะนี่เป็นแบบนี้นะครับคือนะครับปาร์ตี้กันหกคนนะครับปาร์ตี้กันหกคนอันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลง detail ให้มากนะครับเดี๋ยวขอไปลง detail ตอนช่วงหลังแล้วกันเนาะที่ว่าต้องจัดสรรอะไรยังไงนะครับภาพที่ได้ตรงนี้อ่ะย้อนกลับไปกลับมาก็จะตัดสลับบ่อยเลยนะคุณผู้ชมหวังว่าจะไม่เวียนหัวกันนะที่ได้ตรงนี้นะครับเป็นการเอ่อยืนคนละชั้นนะครับคนละชั้นอ่าชั้นละหนึ่งคนนะครับจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเอ่อแพ้คาม่าไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมเนาะเออทีนี้นะครับผมก็เลยมีความเอ่อคับข้องใจนะครับว่าสรุปแล้วนะครับลืมเลือนนะครับลืมเลือนมันจะได้เยอะหรือมันได้น้อยกว่าโกลักสามนะครับคุณผู้ชมนี่ภูเขาโกลักสามเพราะว่าตรงนี้นะครับมีมอนเวลแปดสิบเจ็ดเนาะอ่าซึ่งผมตัวละครผมแปดสิบสองแล้วมันก็สามารถไปตีได้ไม่โดนหางด้วยนะครับอ่าแปดสิบสามผีนักบวชนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดู map หน่อยนะครับนี่นั่นก็คือ map นี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็ลองแล้วไม่ว่าจะทำอะไรยังไงก็แล้วนะครับคือมันได้น้อยกว่าได้น้อยกว่าลืมเลือนสิบแล้วกันคุณผู้ชมอ่าแต่เดี๋ยว detail ผมจะกางให้ดูนะครับแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับนี่คุณผู้ชมตรงนี้นะครับภูเขาโกลักสามตีหกคนนะครับคือพยายามจัดสรรปันส่วนอ่าแบ่งพื้นที่ให้มัน อ่าดีที่สุดแล้วนะครับเท่าที่พอจะแบ่งได้นะครับมันก็ได้ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์เก้าสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมเนาะเอออันนี้ที่มากางให้ดูนะครับ อืมทีนี้นะครับไหนๆมันมันก็ยังแพ้ลืมเลือนสิบอยู่ดีนะครับผมก็เลยนะครับลอง test ตัวนี้ว่าเฮ้ยถ้าเราตีคนเดียวล่ะได้เท่าไหร่นะครับ ตีคนเดียวนะครับ น้อยมากๆคุณผู้ชมอย่าหาทำนะอันนี้ภูเขาโกลักสามนะครับตีคนเดียวได้แค่ ศูนย์จุดสี่หกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ศูนย์จุดสี่หกเก้าสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับคุณผู้ชมก็คือได้น้อยกว่าตีหกนะครับเนาะคือปาร์ตี้ได้ก็ก็ควรจะปาร์ตี้นะคุณผู้ชมเนาะเออ ไปกันต่อนะครับแล้วถ้าคนมันไม่มีตี้จริงๆล่ะจะทำยังไงดี อ่ะนอกจากเมื่อกี้โกลักสามเนาะผมลองให้แล้วได้ได้ ศูนย์จุดสี่หก นะครับทีนี้ ถ้าเราแบบไม่มีตี้ในลืมเลือนล่ะอ่านะครับอันนี้คือผลประกอบการนะครับจากลืมเลือนสิบนะครับคุณผู้ชมคือตีคนเดียวแบบ auto เลยนะครับไม่ล็อกด้วยนะครับได้ ศูนย์จุดสาม เองคุณผู้ชม ศูนย์จุดสามศูนย์เก้าสามหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากๆนะคุณผู้ชมเออก็คืออย่างน้อยๆถ้ามีตี้สักคนสองคนผมว่ายังไงก็ได้เยอะกว่าเวลคนเดียวนะครับเนาะเอ่อแต่ว่าถ้าเรื่องตังอันนี้ขอแยกไปนะครับเนาะเออได้ ห้าพันห้าร้อย นะตังนะทีนี้พอเวลคนเดียวแล้วมันได้น้อยมากๆแล้วก็เลยเป็นที่มานะครับว่าเอ่อถ้างั้นเราลองแบบเอ่อลองตี้ห้าไหมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมตี้ห้าคนนะครับคุณผู้ชมตี้ห้าคนที่ลืมเรือนสิบเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมภาพนี้ได้ ศูนย์จุด หกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งศูนย์สองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมอ่ะทีนี้ผมจะตัดเข้ามาเกมนิดนึงนะครับ ไอภาพล่าสุดเมื่อกี้นะครับ ศูนย์ อ่า ศูนย์จุดหก แล้วกันคุณผู้ชม ศูนย์จุดหกหนึ่ง อ่ะเมื่อกี้นะครับ คือนะครับเป็นการปาร์ตี้ห้าคนนะครับปาร์ตี้ห้าคนเงื่อนไขในการตั้งปาร์ตี้เมื่อกี้นะครับคือคือผมเริ่มจากคนที่อยู่บนสุดนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้เนาะหนึ่งนะครับคุณผู้ชมหนึ่งนะ แล้วก็สองจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าก็ชั้นนี้ไปเลยเนาะแล้วก็จุดสามกับจุดสี่นะครับคุณผู้ชม จุดสามจะอยู่หัวมุมนี้คุณผู้ชม อ่าหัวมุมนี้นะหัวมุมนี้นะครับ แล้วก็จุดสี่นะครับ จุดสี่จะอยู่หัวมุมนี้ อ่า อาจจะยังไม่ค่อยค่อมกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จุดที่ห้านะครับจะอยู่ล่างสุดเนาะ นี่ข้างล่างก็อยู่ล่างสุดเลยคุณผู้ชม เวอร์ชั่นแรก นี่เวอร์ชั่นแรกนะครับก็อ่าอาจจะยังไม่ได้ค่อมกันสักเท่าไหร่นะครับค่อมหมายถึงว่าค่อมเลนค่อมชั้นกันนะครับก็จะได้อยู่ที่ตรงนี้นะคุณผู้ชม ศูนย์จุดหกหนึ่งศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ผมก็เลย คาใจนะคุณผู้ชมคาใจว่าแล้วถ้าเราลองยืนค่อมเลนกันล่ะนะครับปรากฏว่าพอแบบยืนค่อมเลนหรือว่าแบบอยู่ตรงปลาย เออบอกไม่ถูกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ดูในเกมนะคือปรากฏว่ามันมันมีผลนะครับคุณผู้ชมไอ้สามนาทีเนี่ยผมก็อาจจะแบบว่าไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะได้อย่างนี้เป๊ะๆนะครับเพราะว่าสามนาทีเนี่ยมันยังไม่เสถียรมากพอนะครับแต่ว่ามันก็เห็นถึงผลต่างกันเนาะคุณผู้ชมถ้าจะ test ให้มันชัดๆกว่านี้นะครับต้องต้อง test ที่สิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับมันอาจจะเห็นผลมากกว่านี้เนาะแต่ว่าอันนี้เรา test สามนาทีมาให้ดูนะครับว่ามันเห็นถึงผลต่างประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเนาะก็ อ่ะเอาง่ายๆมันก็ยังเห็นผลต่างนะครับคุณผู้ชมแล้วไอ้ตรงที่มันได้ผลต่างมา ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือผมยืนอย่างนี้ครับคุณผู้ชม อ่ะจุดแรกจะยังเหมือนเดิมนะครับจุดแรกก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าให้มันคลุมชั้นนี้ไปนะครับ จุดที่สองนะครับจุดที่สองจุดที่สองนะครับที่ผมจะให้ค่อมเลนนั่นก็คือจุดนี้นะครับ มันจะเป็นการกระโดดนะครับ ปั๊บแล้วก็ให้ตัวละครเราค่อมกันสองเลนอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เนาะเออซึ่งซึ่งสูตรแรกเมื่อกี้มันก็ค่อมนะครับแต่ว่าไม่ได้ค่อมทั้งหมดเนาะแต่ว่า อ่าสูตรนี้จะค่อมกันสามคนสูตรเมื่อกี้ค่อมแค่สองนะครับเออก็คือให้เอาง่ายให้ให้ตัวละครเราอะตีมอนสองตัวในฝั่งซ้ายกับขวานะครับเนาะเออมันจะเป็นตัว S นะครับอันนี้จุดแรกนะครับ แต่ว่าเป็นตำแหน่งของคนที่สองเนาะอ่ะตำแหน่งของคนที่สามจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะและทีนี้ตำแหน่งของคนที่สี่จะอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม อ่าตรงนี้กรณีที่อ่าเวลห้าคนนะครับแล้วก็คนที่ห้าอยู่ข้างล่างสุดนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบว่า comp ที่ผมได้ผลลัพธ์ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เนาะซึ่งได้เยอะกว่าการที่คอมแค่สองคนนะครับคอมสามคนได้เยอะกว่าคอมสองคนนะครับคุณผู้ชม เออก็คือตรงนี้อาจจะต้องแบบว่าสื่อสารกับเพื่อนในตี้เยอะขึ้นอ่าหมายถึงว่า ต้องต้องสื่อสารกับเพื่อนในตี้เยอะขึ้นหน่อยนะครับคุณผู้ชมเนาะ อ่ะทีเนี้ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดห้าคนมันจะได้ภาพประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าหกคนล่ะนะครับ หกคนในสูตรแรกเลยก็คืออ่าชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งไปเลยนะครับคุณผู้ชม เนาะแต่ว่าคนที่อยู่บนสุดยังต้องควบอ่าสองจุดอยู่ดีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมขอเฉลยตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าอ่าถ้าเกิดว่าเราเล่นปลอกแขนนะครับไม่ว่าจะเป็นนินจาหรือว่า เอ่อถามว่าอาชีพอื่นมีผลไหม ที่เป็นอาชีพตีไกลผมมองว่ามันมีผลนะไม่ว่าจะเป็น เอ่อมือปราบด้วยเนาะธนูนะครับนินจาปลอกแขนอ่านักพจน์ก็ตีไกลอาจจะมีอาจจะมีผลด้วยก็ได้นะครับคือที่จะบอกก็คือถ้าเป็นอาชีพตีใกล้เลยอ่ะมันอาจจะทำให้ดึงศักยภาพใน map map นี้ออกมาได้ไม่เต็มที่เนาะเออ map ที่เป็นที่ที่เราต้องโฟกัสแนวนอนแล้วก็เป็น map ที่เรียบๆเนาะไอ้พวกที่มันตีไกลมันก็จะได้เปรียบมากกว่านะครับคุณผู้ชมเนาะที่ผมพูดไปหมดเนี่ยนะครับมีหลักฐานมาให้ดูนะครับคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่านะครับว่าแตกต่างกัน ขนาดไหนนะครับ อ่ะคุณผู้ชมอันนี้ผมให้ดูทีเดียวสามรูปเลยนะครับอ่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับรูปขวาสุดเป็นจุดที่ฟาร์มหกคนนะครับฟาร์มหกคนแล้วก็คนละชั้นเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ที่หกนะครับคนละชั้นแต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ้าทำไมได้น้อยกว่ารูปแรกที่เป็น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารูปนี้ test ตอนที่ buff ผมเหลือแค่ เก้าร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าหมายถึงว่า buff อี พี นะครับ เก้าร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ผมเหลืออยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับคุณผู้ชมเพราะว่า buff ผมหมดไปแล้วนะครับทีนี้นะครับ เอ่อก็มีความคิดว่ารูปแรกอะตัวละครผมอยู่ชั้นล่างสุด ของ map นี้นะครับคุณผู้ชมอ่าผมอยู่ชั้นล่างสุดนะครับ นั่นก็คือ จุดตรงนี้ล่างสุดของไอ้ตรงในห้องในชั้นๆนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ล่างสุด ตรงตรงนอกกรอบนะครับล่างสุดในกรอบตรงหน้าวาร์ปแล้วกันคุณผู้ชมเออ วาร์ปข้างในเนาะเออมันได้แค่ ศูนย์จุดห้าสอง นะครับคุณผู้ชมทีนี้ในไลฟ์นะครับเขาก็อ่าลองให้ผมลอง test ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าปอกแขนนะครับ ปอกแขนมาตีข้างบนล่ะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าตอนแรกนะครับดาบอยู่ข้างบนนะครับเออทีนี้นะครับมันก็จะได้รูปที่สองมาคุณผู้ชม แชร์เดม รูปที่สองเนี่ยครับตรงกลางเนี่ยนะครับรูปที่สองตรงกลางนะครับปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า boost อี เอ็กซ์ พี รวมอยู่ที่ เก้าร้อยสิบสอง เหมือนกันทั้งสามรูปนะครับคุณผู้ชมอันนี้ขอย้ำอีกรอบนึงปรากฏว่าพอปลอกแขนนะครับขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดมันได้ อี พี ขึ้นมาอีก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชมเออจาก ศูนย์จุดห้าสองห้าหกเจ็ด นะครับขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดห้าสี่หกเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมเออ มันเหมือนแบบว่าเอ้ยอาชีพตีไกลหรือว่ามัมปอกเนี่ยมันมันมีผลว่ะคุณผู้ชม map เนี้ยเนาะณเลเวลแปดสิบสองนะคุณผู้ชม เออทีนี้รูปที่สองหรือรูปตรงกลางเนี่ยนะครับ damage ผมอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับทีเนี้ยผมก็อ่านั่งนั่งดูเนาะนั่งนั่งดูว่าตัวละครผมอ่ะมันเป็นยังไงปรากฏว่ามันยังมีหลาย skill นะครับที่มันไม่ one hit ก็เลยเกิดความสงสัยต่อนะครับผมเลยกด buff damage เพิ่มนะครับคุณผู้ชมเออนะกดเพิ่มมาเป็นที่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่จาก สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นหกพัน แล้วกันนะคุณผู้ชมขึ้นมาเป็น สามหมื่นสองพัน นะครับปรากฏว่านะครับพอมันมีหลาย skill ที่ผม one hit มอนได้แล้วนะครับเออมันส่งผลเว้ยคุณผู้ชม ศูนย์จุดห้าหก เนาะคือส่งส่งผลอีก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมนี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับจาก ศูนย์จุดห้าสอง ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับ ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดห้าหก นะครับเพราะว่าอ่าอันเนี้ยตัวละครผม one hit ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับยืนในจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วยหรือเปล่าอันเนี้ยนะครับก็อาจจะมีผลด้วยเนาะตรงที่ว่ามันเป็นปลอกแขนไงนะครับมันไม่ต้องเดินไปตีมอนแล้วนะครับคุณผู้ชมเนาะคือถ้าเป็นดาบหรือว่าสายอาชีพที่มันตีใกล้อาจจะต้องเดินไปตีมอนอะไรอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมเนาะ คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมอยู่เลเวลประมาณแปดสิบสองเนี่ยนะครับหรือว่าแปดสิบเนาะจริงๆมันมาได้ตั้งแต่แปดสิบเนาะตรงเนี้ยแล้วแบบว่าเอ้ยเราจะ boost เวล ดีหรือไม่จะอะไรยังไงหรือไม่เนาะก็อันดับแรกเลยนะครับใดๆแล้วนะครับคืออยากให้หาปาร์ตี้นะครับคุณผู้ชมเนาะเพราะว่า เออถ้าเราจะไปลงคาม่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องรับกับความเสี่ยงให้ได้เนาะเพราะว่าคาม่าได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงสุดนะครับคุณผู้ชมเนาะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเนาะอ่ะสรุปอีกสักทีหนึ่งนึงแล้วกันนะครับคือตอนนี้ผมลองให้สาม map ใหญ่ๆเนาะคาม่าโกลักนะครับแล้วก็อ่าเลือมเรือนสิบนั่นเองนะครับที่เลเวลแปดสิบสองนะครับตีหกนะครับอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับเออตีหกไวสุดแล้วถ้ายิ่งจัดโซนได้ไวกว่าเดิมแล้ว ทีนี้นะครับตัวละครตีไกลอันนี้น่าจะมีผลเยอะพอสมควรเนาะตีไกลนะครับ damage เยอะนะครับเนาะก็จะทำให้เราแบบเร่งเวลได้แบบจุใจเต็มเต็มข้อเลยนะครับคุณผู้ชมหมายถึงว่าก็คือไม่อยากจะบอกว่าให้เล่นมัมลุกปอกอะ่ะเอาเป็นว่าทุกอาชีพที่ตีไกลแล้วกันนะครับคุณผู้ชมช่วงเลเวลแปดสิบจะฟาร์มไวที่สุดนะครับแล้วก็กด buff ได้คุ้มที่สุดเนาะอ่าตามที่หัวข้อที่ผมเกริ่นนำตอนต้นคลิปไปนะครับคุณผู้ชมเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดตกหล่นอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมผมได้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับคุณผู้ชมหายตัวครับผม